เอาไมค์ให้หลวงปู่หน่อยพระอาจารย์ เอาทั้งสองตัวเลย เอาพี่กุ้ง พี่กุ้ง ลุก ลุกมาเอาเนี่ย วันนี้หลวงปู่อยากนั่งนานๆ ครับ ฮะ กี้ได้บัตร กี้ กี้ มานี่หน่อย เด็กชายกี้ โอ้ คนจีนแต่พูดภาษาไทยได้ ไหนคนไหนพี่กุ้ง คนไหนที่บอกไลฟ์สดชั่วโมงหนึ่งได้ 5 ล้าน คนนี้เหรอ โอ้ เดี๋ยวต้องไปขอสูตรแล้วเรา ถึงจะหมดหนี้ไวๆ หน่อย เนาะ เจ๊เป็ดสวนสนุกชลบุรี ถวายหลวงปู่อีก 1,000 บาทนะครับ สาธุ คุณประมวล คำสุเรศนะครับ ถวายหลวงปู่อีก 1,000 บาท อ้าว เดี๋ยวหลวงปู่จะพูดอะไรฟังเด้อ สาธุ เอา มีใครแปลออกบ้าง เมื่อกี้หลวงปู่พูดภาษาจีน หลวงปู่ท่านบอกว่า ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู สาธุ แต่ท่านพูดเป็นภาษาจีน โอ้โห นี่สุดยอดเลย ครูบาอาจารย์เราได้หมดเลย ผมนี่ได้แต่ไทยกับลาวครูครับ
หมอดูอะไร
หมอดู อาจารย์รักเลขานิเทศ จะมาเป็นหมอพ่อพราหมณ์ มาเป็นพราหมณ์นะครับ บวงสรวง อาจารย์รักฟันธงนะครับ ซึ่งศรัทธาหลวงปู่อยู่แล้ว แต่ท่านชอบเหรียญรุ่นรวยอะไรนะ ยอดรวยๆ ว่าลืมชื่อ ยอดรวยๆ แกก็เลยบอกว่าจะมาเป็นพ่อพราหมณ์ให้พิธีนี้เอง แกชอบเหรียญรุ่นยอดรวยๆ หลวงปู่
เรามักคนจีนหลายพะนะ ชอบหลายพะนะ
ครับผม อาจารย์รักเลขานิเทศ อาจารย์รักฟันธง แกจะมาเนี่ยวันที่ 28 แล้ววันที่ 29 จะมีพิธีใหญ่ที่นี่ วันที่ 29 นะ โอ้ มาแล้วมีของแจกเยอะ วันนั้นแจกเยอะแน่นอนนะครับ แล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมาก วันนั้นดาราเนี่ยเพียบเลยนะ พี่วามพระเอกหนังเรื่องละออจันทร์ โปรดิวเซอร์ยุงก็มา โอ้โห เยอะเลยวันนั้นนะ วันที่ 29 เด้อ มีงานใหญ่ที่นี่ 29 นะครับ นะ อาจารย์รักเลขานิเทศมาเอง เป็นพิธีกรเองทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่างานนี้อลังการแน่นอน ที่แค่หล่อมวลสารรุ่นยอดรวยๆ นะ ยังไม่ใช่งานเสกนะ ถ้างานเสกเนี่ย โอ้โห เนี่ยรอติดตามให้ดี เหรียญรุ่นนี้ต้อง ทองคำต้องมีล้านขึ้นนะครับ ผมจะบอกให้ เหรียญรุ่นยอดรวยๆ นี่ทองคำต้องมี 1 ล้านขึ้นนะครับ ตอนนี้เขาให้ผม 450,000 ผมไม่พูดด้วยเลย ผมไปบวกมาเหรียญหนึ่ง หลวงปู่ครับ
ว่าจีนนี่จะเก็บโคตร
ครับ
สิ้นปีอยู่อีก ปีนี้เหลือน้อย
สาธุ โอ้โห วันนี้หลวงปู่อารมณ์ดี อวยพรให้พวกเราทุกคนเลย ท่านบอกว่ายังไงเมื่อกี้ มีใครรู้ไหม สิ้นปีให้อยู่อีก สิ้นหนี้ให้เหลือใช้ สาธุ เบิดหนี้ให้เหลือใช้แล้วเนาะ หลวงปู่ให้รวยๆ ความหมายก็คือทั้งอยู่ดีมีสุขและร่ำรวยนั่นแหละนะ หลวงปู่ท่าน โอ้โห สุดยอดเลยนะครับนะ อวยพรให้ลูกศิษย์ลูกหา นะ โอ้ <laughs> เจ๊โก้ก็เป็นยังไงกู ผมว่าผมจัก คุณครูฐานิตา สมสวยสะอาดนะครับ ถวายหลวงปู่ 500 บาทนะครับ จากสุรินทร์นะครับ แม่อ้วศรีหาบัตรนะครับ จากมหาสารคาม ถวายหลวงปู่อีก 500 บาทนะครับ อ่ะ แม่กำไร เอานี้ไปถวายหลวงปู่ปัจจัย คุณปฏิตาศรีเสริมมา กับคุณชนทิชากมลรัตน์นะครับถวายหลวงปู่อีก 1,000 บาทนะครับ สาธุนะครับ อ๋อคุณยาดาผักสดนะครับจากปทุมธานีคลองหลวงนะครับ500 บาทนะครับสาธุนะครับหลวงปู่จะได้นำปัจจัยนี้ไปช่วยผู้ยากไร้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าปัจจัยที่เราร่วมบุญมาเราได้บุญสองต่อ นะครับตอนนี้ทางมูลนิธิ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลามีโครงการที่ออกไปช่วยผู้ป่วยติดเตียงนะครับผู้ยากไร้นะครับ คุณจำเริญปู่แก้วนะครับถวายหลวงปู่อีก 1,000 บาทนะครับสาธุ นะ คุณไพบูลย์ชัยลำนะครับแล้วก็คุณ สิริวิมล ลินพงศ์นะครับถวายอีก 1,000 บาทนะครับสาธุนะครับ นายประกิตกับนางกมลรัตน์ ภัทรพงษ์